ครับก็กลับมาเจอกันอีกครั้งครับเคยิ่งเจริญเครดิตครับก็วันนี้เอารอกสวยๆนะครับตัวนี้ล็อตนี้ก็ตัวนี้เป็นตัวที่ห้านะครับสี่ตัวสวยๆแบบนี้ไปหมดแล้วนะครับ อ่าตัวนี้เป็น Penn Longbeach นะครับเบอร์ ผมมีตั้งแต่หกศูนย์ หกห้าแล้วอันนี้ตัวหกหกตัวใหญ่นะหกหกไอ้หกศูนย์กับหกห้านั้น สวยๆก็ไปหมดแล้วก็มีหกหกตัวเนี้ยอ่าก็สวยเหมือนกันอ่าครับสภาพเอี่ยมอ่องอรไทยเหมือนกันครับ หกหก Made in ยู เอส เอ นะครับ Made in อเมริกา หกหก ภาพสวยๆลื่นๆเลยเดี๋ยวผมจะให้ดูความลื่นของเขานะนี่ ดูความลื่นนะเปิดหน้ารอก หมุนค่อยๆนี่ครับ อันนี้อันนี้ค่อยๆนะผมแค่ แค่เอานิ้วลงไปยังลื่นๆอย่างนี้เลยนะครับนี่ Made in ยู เอส เอ ไม่ผิดหวังนะครับกับ การ วัสดุของเขาโครเมียมของเขาที่ชุบมานี่ทน ทนความเค็มได้ดีมากๆนะครับเล่นกับน้ำทะเล แจ๋วเลยครับตัวนี้เป็นรอกขนาด ประมาณผมเทียบก็ประมาณ สี่โอ นะครับ สี่โอ ก็ทำอะไรได้บ้างกันลอยสายอินซี อ่า ทอริงอ่านี่ครับ เป็นซี่อย่างนี้นะครับงดงามนะครับหกหกจะเป็นซี่แบบนี้นะครับมีสามซี่ ครับมีเสียง มีเสียงเปิดเสียง ไหนล่ะเปิดเสียงให้ดูกันนี่เสียง เสียงดังๆเลยครับ เสียงดังๆหมุน หมุนเงียบเงียบลื่นๆลื่นๆอย่างนี้เลยนะครับหมุนอ่า เยี่ยมอ่องอรไทยนะครับตัวนี้ ท่านใดสนใจก็ ชอบรอกแนวใหญ่ๆตัวไว้ทอริง จุสายได้เยอะๆก็ ราคา ย่อมเยาย่อมเยาไม่ผิดหวังแน่นอนครับกับ เพนตัวนี้ เบอร์หกสิบหกครับก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้ค่อยมาบ่อยนะครับช่วงนี้จะลง ภาพ เป็น <coughs> ภาพนิ่งซะมากกว่านะครับไม่ค่อยมีเวลา ก็เลยต้องลงเป็นภาพนิ่งไป ครับ แต่ก็ยังปล่อยไปได้เรื่อยๆครับรอบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีเสียงตอบรับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีเสียง เสียงชมมาตลอดว่ารอกคุณภาพดีสวยถูกใจ นี่โฆษณาซะหน่อย <laughs> ก็ เป็นไปตามรูปตามปกเลยครับไม่ไม่ได้ ไม่ได้หมกเม็ดอะไรครับเปิดให้ดูหมดนะครับ สวยตามรูปตามปกตรงปกทุกอย่างนะครับ ลองหาดูได้จากโพสต์รีวิวของนานาที่โพสต์มาให้ ดูก็ได้ครับว่ามันจริงไหมเคยิ่งเจริญเครดิตไม่เคยให้ทำไม่ผิดหวังว่า ว่าเข้าไป หมุนให้ดูอยู่นั่นแหละอ้าวนี่ครับเพน Long Beach หกสิบหก นะครับ Made in ยู เอส เอ แน่นอนครับ ก็ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาเช่นเคย สวีดัสสวัสดี